ไม่อยากให้ริ้วรอยตีนกามาก่อนวัยนะครับ ระวัง สาม สิ่งนี้นะครับ หลายๆ คนถามผมว่าทำยังไงดี ผมอายุ สี่สิบ กว่าแล้วริ้วรอยยังไม่มาเลย ผมบอกได้เลยว่าการดูแลริ้วรอยต้องป้องกันไม่ใช่รักษานะครับ เพราะในปัจจุบันยังไม่มีวิวัฒนาการใดสามารถรักษาริ้วรอยได้ เราสามารถทำให้ริ้วรอยจางลงได้ หลังจากที่เรามีตีนกาแล้วโดยการฉีดโบท็อกซ์แต่พอ สามถึงหก เดือนมันก็จะหมดฤทธิ์ครับทำให้ริ้วรอยมาอีก ดังนั้นผมเห็นแล้วว่าผมเป็นหมอความงามกับชะลอวัย ผมรู้เลยว่าวิธีการที่จะทำให้เราไม่มีริ้วรอยได้นะครับ เราต้องระวัง สาม เรื่องนี้เป็นหลัก แล้วจะทำให้ริ้วรอย ผมอาจจะมาครั้งแรกตอนอายุ ห้าสิบ ตอนนี้ สี่สิบ กว่าทุกคนเห็นไหมฮะ ผมยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ดังนั้นผมคาดหวังว่าถ้าตามธรรมชาติแล้ว ผมดูแลตัวดี ผมจะสามารถชะลอริ้วรอยได้จนถึงอายุ ห้าสิบ ข้อที่หนึ่งคือแสงแดด ผมจะไม่เอาตัวเองไปโดนแสงแดดนะครับโดยไม่จำเป็นเด็ดขาดนะครับ นอกจากตอนขับรถเท่านั้น ดังนั้นถ้าผมหลีกเลี่ยงได้นะครับ ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงแดดจัดนะครับ เพราะในแสงแดดเนี่ยจะมี ยู วี เอ อยู่ ยู วี เอ จะทะลุเสื้อผ้าเราทะลุทุกอย่างเลยนะครับ เข้ามาที่ใบหน้าเรานะครับ แล้วทำให้ผิวเราเนี่ยถูกทำร้ายคอลลาเจนซะ พอคอลลาเจนถูกทำร้าย คอลลาเจนก็จะค่อยๆสลายตัว แล้วทำให้ริ้วรอยมาเร็วหน้าหย่อนคล้อยนะครับ ดังนั้นใครก็ตามนะครับ ไม่อยากแก่เร็ว ไม่อยากให้ริ้วรอยมาเร็วต้องหลบเลี่ยงแสงแดดนะครับ แต่ถ้ากลัวขาดวิตามิน ดี สาม ก็ให้ทาน New ซี บี ก็ได้ หรือทานวิตามิน ดี สาม ที่เพื่อนๆทานอยู่ก็ได้นะครับ ข้อที่สองให้นอนให้เต็มอิ่มนะครับ โดยช่วงที่ผมแนะนำก็คือให้นอนในช่วงประมาณ สี่ทุ่มจนเลยตีสองให้ได้นะครับ บางคนอาจจะนอนตั้งแต่ สองทุ่ม สามทุ่มก็ได้ หรือบางคนอาจจะนอน สี่ทุ่มก็ได้ แต่ให้นอนยาวๆนะครับ ให้ครอบคลุมช่วง สี่ทุ่มถึงตีสอง ทำไม เพราะ สี่ทุ่มถึงตีสอง เป็นช่วงที่โกรทฮอร์โมนหรือฮอร์โมนในร่างกายที่ใช้ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ ผมเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าฮอร์โมนอายุวัฒนะ ดังนั้นใครที่อยากให้ร่างกายซ่อมแซมได้ดี ไม่ให้เกิดริ้วรอยมาก่อนวัยนะครับ ต้องนอนครอบคลุมช่วง สี่ทุ่มถึงตีสองให้ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเรานอนได้เพียงพอนะครับ ผมว่าอาหารเสริมอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นเลย ข้อที่สามคืออย่าปล่อยให้หน้าแห้งเด็ดขาดนะครับ มีใครเคยบ้างไหมเวลาหลังล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าหน้าแห้งตึง มีริ้วรอยเล็กๆใต้ตาหางตาแบบนี้ อันนี้ต้องระวังเลยนะถ้าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ไม่ว่ามันจะราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็ตาม แต่ถ้ามันทำให้หน้าแห้งนะ ผมบอกได้เลยว่าประโยชน์มันน้อยมากเมื่อเทียบกับโทษที่จะเกิดขึ้น เพราะถ้าเราปล่อยให้หน้าแห้งนะครับ ความแห้งของเราจะทำให้ริ้วรอยมาเร็วมากนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือเวลาผมเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ผมจะซื้อหลอดเล็กๆมาก่อน แล้วมาลองใช้ดูว่าหลังล้างหน้าเราหน้าแห้งไหม ถ้าหลังล้างหน้าหน้าแห้งผมโยนทิ้งเลยนะครับ แล้วก็หาซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ ดังนั้นข้อสังเกตนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วหน้าไม่แห้งมักจะไม่มีฟอง ดังนั้นเวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าให้เลือกชนิดที่ไม่มีฟอง เช่น ที่ผมใช้เองอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ใช้ในคนไข้คลินิกด้วยคือ Infused Water Cleansing Gel ถ้า ห้าสิบมิลลิลิตร จะหลอดสีม่วง ถ้า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จะหลอดสีขาวนะครับ เป็นสูตรเดียวกันนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือบางคนแล้ว ล้างหน้าเสร็จทาครีมแล้วปรากฏว่ารู้สึกครีมมันซึมเข้าไปเรื่อยๆครีมมันซึมไปเรื่อยแล้วหน้าไม่ชุ่มนะครับนั่นคืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ริ้วรอยตีนกามาไวมากดังนั้นใครก็ตามที่ไม่อยากให้ริ้วรอยมาไวให้ใช้มอยเจอไรเซอร์ที่อยู่ในรูปของเนื้อครีมไม่เอาเนื้อโลชั่นไม่เอาเนื้อซีรั่มสามารถทาโลชั่นและซีรั่มได้แต่ต้องไม่ใช่ตัวหลักที่ใช้ในการโอบอุ้มความชุ่มชื้นนะครับโดยปกติผมจะใช้ Moisturizer Intensive Cream เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องความชุ่มชื้นไว้ได้ยาวนานจนถึงตอนเช้านะครับดังนั้นใครก็ตามทายี่ห้อใดเสร็จปุ๊บให้ตบท้ายด้วย Moisturizer Intensive Cream มันจะช่วยทาเสร็จปุ๊บคุณทาใต้ตากับหางตานะครับแล้วก็ทาทั่วใบหน้าด้วยจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมาตอนเช้าล้างหน้าแล้วหน้าใสเลยผมบอกได้เลยว่าแค่คุณทาครีมให้เพียงพอแล้วครีมเนี่ยไม่ซึมเลยนะสำหรับใครก็ตามอยากดูรายละเอียดของเจลล้างหน้าและ Moisturizer Intensive Cream นะครับสามารถพิมพ์คำว่าหน้าแห้งแล้วขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากทีมงานผมได้เลยนะครับถ้า สิบ นาทีทีมงานผมไม่ทักไปใน Inbox นะครับสามารถทักใน LINE แอท dr.team หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับงั้นขอให้ทุกคนนะครับหน้าเด็กหน้าใสนะครับแล้วก็ริ้วรอยมาช้าเหมือนที่ผมเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วเจอกัน กับหมอทีมคลิปหน้าสวัสดีครับ